อันนี้นะครับเบอร์นี้นะครับเป็นพยานนะครับผมเอาใบนี้สองใบนะครับสองใบ
ครับผม
สิบสองล้าน
ครับ
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่มอบให้ผมนะครับ
พี่สวรีลักษณ์
พี่สาวรีรักษ์นะครับเรียบร้อยแล้วครับลุงก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งเพราะว่าสี่ใบ
เอามีอีกเหรอเอาอีกได้เหรอเฮ้ยเบอร์อะไรดีครับพี่น้องหลับตาหยิบแล้วกัน อย่าไปอย่าไปอะไรเลย ขนาดเจ็ดสิบหกใบยังเฮี้ยน นะ
อันนี้เอารางวัลที่หนึ่งเลย สาธุรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งออกแล้ว
สี่ห้าศูนย์สองสี่เจ็ด
ตัวอะไรวะ
เอาใส่ด้วยกันเลยครับพี่ทนาย นี่
นั่นเห็นไหมคนจะรวย
ห้าศูนย์สองสี่เจ็ดกับศูนย์ศูนย์สาม
ผมต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะมันอยู่ที่ผมสองใบ
จ้า
ก็คือล็อกไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
ก็แกเอาให้ตั้งแต่งวดที่แล้ว
โอ้
แต่พอดีอ่ะผมว่าจะไปหาพี่สมเกียรติที่บ้าน
ครับ
ผมก็เลยเออมันเหลือนิดเดียวเองผมก็เลยไม่ไป
อันนี้นะครับผมขอรับไว้ขอบพระคุณนะนี่อันนี้
ผมก็เลย ยกยอดมา ผมเมื่อวานได้ได้ได้ยินที่ไลฟ์สดเลย
เรื่องไหนครับเรื่องไหน
ที่ว่าลอตเตอรี่นี่ใช่ไหมก็เลย
อ้าวผมได้ยินลุงตะโกน
ครับครับ
แต่ผมกำลังจะบอกไอ้คิดว่าถ้าลุงลุงลุงพลจะไปฝนมันตกหนักฟ้าผ่าแรงมากในเมือง
อืม
พายุมันเข้าฟูฟูก็เลยบอกถ้าจะเอาอะไรมาให้คลุมผ้ามาด้วย
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสีย นะฮะ แล้วก็เห็นว่ายี่สิบสี่นี่ลุงก็จะมีงานลงไปเนาะ
ครับ
ไม่รู้เลื่อนไม่เลื่อนต้องไปฟังข่าวกันดู
ครับ
นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
อันนี้ มีผู้ใจบุญใช่ไหม เลี้ยงน้ำด้วยเนาะ ดีจังเลย วิขาดเลยป้าผมผมดึงแรงไป
เอาอันใหม่ครับเอาอันใหม่
ผมดึงแรงไปป้าเอาใหม่
มีมีไฟ เดี๋ยวเดี๋ยว
ในรถมีอยู่เหนียวแน่น มันต้องใส่อย่างนี้เปล่าวะ ใส่พวกเราใส่พีทีหรือเปล่าวะ
ไปหาเม็ดให้ทนายก่อน
ข้างบนครับห้าใบ
เม็ดค่ะ
ห้าใบ
ห้าใบห้าใบ
อ่าดึงมาเลยครับดึงมาเลย
นี่แหละครับ
ครับผม
ทนาย เอากองไว้เป็นนั้นถ้าขาดก็ใส่ใหม่
ใจดี
ไม่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนะขอหยิบนี่นี่ก่อนหยิบนี่ก่อน ใครโทรมา
อ่า
แม่
พี่แม่ไก่นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ผมหยิบ
ขอบคุณครับแม่ไก่
เดี๋ยวนะครับ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้ต้องเป็นระยะห่าง
นี่นะครับ อ่าทักไลน์มาที่เบอร์ลุงมนเลยนะได้เลยนะครับผม
อ้าวเวรพอจะรับวางหู
เดี๋ยวผมโทรมาใหม่
เดี๋ยวจะให้ข่าวนิดนึงก่อนไปอ่ะทุกคนจะได้มีอะไรไปไปลงบ้าง
เดี๋ยวผมผมให้พี่ทนายแล้วนะครับ
เอาละครับแม่ไก่นะครับแม่ไก่ให้ผม
โอเค
สามศูนย์สอง
ทำดีย่อมได้ดีครับพี่น้อง
ดีร่ำ
สามศูนย์สอง
ไม่ต้องไปไหนหรอก
ทำดีย่อมได้ดีครับพี่น้อง
แป๊บนึงครับพี่
ได้อีกห้าใบนะคะ
อีกห้าใบนะครับ จาก
รวมเป็นเก้าใบ
จาก เอฟ ซี อ่า แม่ไก่สตอรี่นะครับผม
แม่ไก่ตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกท่าน
ครับ
อ่า อยากรู้เรื่องอะไร
วรพันธ์นะครับห้าสาม
กล่องดำครับผม
นั่นไง
กล่องดำนะ
ว่าจะไม่พูด
กล่องดำนะครับ
ครับถึงไหนนะครับกล่องดำครับผม
คือคือวันนี้เนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการโต้แย้งระหว่างสองฝ่ายคือ
เป็นการใช้วัฒศิลป์
คือฝ่ายผมกับฝ่ายเขาวันนี้เนี่ยเขาอ้างว่าเขารู้แล้ว โดยรู้มาจากนะ
ครับ
ทุกคนก็น่าจะรู้นะเขาอ้างงั้น ผมก็สอบถามไปตรงจุดนั้น ตรงจุดนั้นก็ยืนยันว่า เอ เอส ยังไม่มีการส่ง ยังไม่มีถ้ามีเขาต้องให้ผมดูเป็นคนแรก ไม่ใช่คนอื่นดู หรือตำรวจต้องรู้ว่าเป็นชื่ออะไร และถ้าหากรู้ว่าชื่อสุภัตตานามสกุลนี้จริงเบอร์โทรนี้จริงทำไมตำรวจไม่ไม่ออกหมายเรียกล่ะครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่มีการนำเสนอชื่อแบบนี้ออกมาโดยที่กล่าวลอยๆมาเพื่อต้องการสร้างความสับสน ครั้งแรกลำดวน เจ้าของเต็นท์รถกำแพงเพชร พอมาครั้งที่สองสุภัตตานามสกุลมันรู้หมด เบอร์โทรมันรู้หมด รู้ได้ไง ถ้ารู้ขนาดนี้ตำรวจรู้ขนาดนี้ตำรวจไม่ต้องส่ง เอ เอส ครับตำรวจก็หมายเรียกมาสิ ผมจะได้มาขยายผลไง สุภัตตาทำไมเบอร์เจ้าเอ่อมาอยู่ในนี้เป็นคนซื้อซิมตรงนี้ได้อย่างไร แต่ผมถามท่านสารวัตรใหญ่แล้วทางโทรศัพท์เมื่อวานผมก็ไปก่อนผมก็ไป นะบางคนบอกผมไปหาตำรวจทิพย์นะครับ ผมก็บอกเขาก็คิดเองได้เนาะตำรวจไปฉีดวัคซีนที่ดงหลวงผมก็รู้เพราะก่อนไปผมโทรอยู่แล้วพี่อยู่ไหนผมไปฉีดวัคซีนที่ดงหลวงนะโอเคเดี๋ยวผมไปรอนะผมก็ไปนั่งรอชั่วโมงกว่า เนี่ยเวลาเขายืนคุยกันใต้ต้นไม้ต้องมารายงานไหมล่ะว่าบางอย่างมันเป็นความลับบางอย่างใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยผมไม่อยากให้มันเกิดการบานปลาย เพราะนั้นผมก็ว่าจะหยุดให้ข่าวเรื่องนี้แล้วก็ปล่อยให้ตำรวจทำหน้าที่ต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวเสื่อมเสียไปที่ตำรวจเขาถ้าหากตำรวจรู้เรื่องนี้ว่านางสุภัตตานามสกุลอะไรก็ไม่รู้เบอร์โทรนี้เป็นเจ้าของซิมกล่องดำจริง ป่านนี้ตำรวจออกหมายเรียกไปแล้ว ออกหมายเรียกไปแล้วครับ แต่การที่ตำรวจไม่ออกเนี่ยเพราะท่านสารวัตรใหญ่ท่านก็พูดอยู่แล้วว่าเป็นการคาดคะเนเอง คุณคุณลองมองมองโปรแกรม MyAIS ให้ดีนะครับ เปรียบเสมือนเปรียบเสมือนพวก จี พี เอส สักอย่างหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเคยใช้เมื่อห้าปีก่อน อาจจะมีถนนไปถึงตรงนี้ แต่ปัจจุบันนี้ถนนมันอาจจะตัดผ่านขึ้นภูเขาไปได้แล้ว แต่ จี พี เอส ไม่ได้มีการอัปเดต มันก็เหมือนกับโปรแกรม MyAIS ที่มีข้อมูลเป็นพันๆล้าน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 ข้อมูลอยู่นั้นที่ไม่มีการอัปเดตนะครับ การตรวจสอบอาจจะคลาดเคลื่อนได้ อาจจะเอ่อไม่เป็นปัจจุบันได้เนี่ยผมลืมตั้งกล้องของผมเองด้วยนะ
ครับ
ลืมไป
นี่ครับพี่ทนาย
ลืม <laughs> ไม่ต้องหรอกช่างเถอะไม่เน้นไม่เน้น แล้วก็ ผมยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ผมยังเชื่อมั่นในศักดิ์ศรีของกรมตำรวจ ผมยังเชื่อมั่นในความเป็นธรรมของทางท่านสารวัตรใหญ่และตำรวจทุกท่านที่กกตูม เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าไปกล่าวหาเขา พี่น้องประชาชนจะต้องเอาเหตุและผลมาคิด เขาอาจจะมีการคุยอะไรกันตามภาษาความกันเองกันได้ แต่การที่จะออกมาพูดเป็นข่าวอย่างเงี้ย ผมไม่ใช่ว่าผมผมกลัวนะ คือแน่จริงมาเจอกันที่หน้าสภ.ตั้งโต๊ะต่อหน้าตำรวจไหมผมต้องย้อนกลับไปถามว่าตำรวจน่ะกล้าไหม ถูกไหมครับ ไม่ใช่ผมไม่กล้า แต่ต้องกลับไปถามว่า ไอ้ตัวคนที่เสนอท้ามาเนี่ยกล้าไหม อ่ากล้าไหมอ่ะ สมมติว่าตำรวจยืนยันว่า ยืนยันก็ได้ ยืนยันก็ได้ว่า เออ ผมเป็นคนบอกเขาเอง แล้วก็มีผู้รู้เห็นเหตุการณ์อยู่สองคนติดคุกทั้งคู่ครับ ติดคุกทั้งคู่นะครับ ทั้งตำรวจทั้งคนไปขอดู ฝากถึงผบตรเลยครับ กล้าเปิดต่อหน้าผมไหมเอาไหม
อ่าเดี๋ยวครับพี่ทนายเอ่อที่ว่าเขาไปขอดูเงี้ย
ใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าไปคาดเดาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวไปคาดเดาโดยโดยนะผมไม่เชื่อคือตัวผมเองผมไม่เชื่อ เพราะผมมีความเชื่อมั่นในตัวพี่ๆเขาว่าเป็นคนเป็นกลาง
ครับ
สังเกตได้จากอะไรครับ สังเกตได้จากคดีต่างๆที่เกิดขึ้น ที่พี่เขามอบความเป็นธรรมให้ป้าแตนมอบความเป็นธรรมให้ลุงพลในหลายๆคดี ผมยังเชื่อมั่นในศักดิ์ศรี ในศักดิ์ศรีของพี่ๆตำรวจที่กกตูม ทุกคนอาจจะมีการตั้งข้อสังเกตกังขาว่าตำรวจมีอะไรหรือเปล่าตำรวจทำไมถึงไม่บอกเขา อันนี้เป็นข้อกล่าวอ้างฝ่ายเดียวเลย
มันก็เลยทำให้
ตำรวจไม่ได้ชี้แจงเลย เลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมมาผมบอกว่า หนึ่ง ถ้าหากตำรวจรู้แล้วว่าเป็นชื่อนางสุภัตราอะไรนั้นจริงทำไมไม่หมายเรียก ถูกไหมครับ และสอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นวัตถุพยานทางคดีเป็นความลับ กล้าไหมล่ะกล้ามาเปิดเผยไหมล่ะผมไม่ได้กลัวนะผมรับคำท้านะ คุณไปนัดตำรวจให้ได้ก่อนก็แล้วกัน แล้วถ้าสมมุติว่าตำรวจเขาบอกว่าผมไม่เคยบอกคุณเนี่ย เออไอคนท้าจะทำไง เอาไหมครับอ่ะสมมติว่าถ้าตำรวจเขาบอกผมไม่เคยบอกคุณ หรือผมไม่เคยยืนยันกับคุณว่าเจ้าของซิมชื่อนางสุภัตรา ไอคนที่มาร้องเย้ยวเย้ยวมาสองวันเนี่ย มันจะกลายเป็นจอมลวงโลกนะ ดีเหรอ
ไม่ดี
มันจะดีไหมครับเห็นไหมมีคนหนึ่งบอกเลยว่าดีเหรอมันไม่ดี สองถ้าหากตำรวจคนนั้นยืนยันว่า เป็นคนเอาซิมตัวนี้ให้กับเขาดูจริงติดตารางหนึ่งห้าเจ็ดพรบข้อมูลข่าวสารพรบคอมพิวเตอร์ เขาจะเอาอาชีพราชการของเขาที่รับราชการมาถึงบัดนี้มามาแลกกับใครก็ไม่รู้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกทุกท่านว่าอย่าไปกล่าวหาตำรวจเขา นะครับไม่ใช่ว่าผมเชื่อตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าผมไม่เชื่อตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมจะดูที่การกระทำสมเกียรติไม่มีสิทธิ์ไปไปกล่าวหาเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาอะไรบางอย่างมาให้